สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวนาปีของเรานะครับ ข้าวหอมมะลิทุ่งสัมฤทธิ์นะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของข้าวหอมมะลิทุ่งสัมฤทธิ์นี้ก็ ดินชั้นล่างนะครับ จะเป็นเกลือนะครับทำให้มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งสัมฤทธิ์นี้นะครับ ใครยังไม่เคย ลองเอาไปหุงทานก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ขายของไปด้วยเลย อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่เรา เกี่ยวสำหรับ ข้าวนาปีของเรานะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ